ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ sukieman ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม dragonnest Evolution 2 นะครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะมาพูดเรื่องของระบบตัว Equipment ของตัวเกมนี้หน่อยละกันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า วิธีการเลือกใส่ของไอตัวไอเทมเนี่ยมันใส่ยังไงบ้างนะครับ แล้วทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยมันมี damage แล้วก็ค่า stat ให้ตรงตาม skill นะครับ วันนี้นะเรามาดูกันนะครับ กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ easycard Game Top Up ร้านนี้ครับมีเลือกให้เติมตั้งแต่เงินมือถือเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Tower of Fantasy หรือว่า Ragnarok ก็มีนะครับบัตรเติมเกมก็มีนะครับ Garena Card Riot Card นะครับ Valorant ก็เติมได้นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ เติมได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ทางร้านนะครับได้จดทะเบียนตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สนใจลองเข้าเป็นที่นี่เลยครับ www.easycardgametopup.com หรือ Facebook นะครับ easycard แล้วยังมี Line ด้วยนะครับ @easycard.game มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ สนับสนุนผมแล้วนะครับ อย่าลืมสนับสนุนร้านด้วยนะครับ Easy Card Game Top Up ครับ ก็อย่างแรกเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวผมกันละกันนะครับ ตอนนี้ตัว stat ผมนะครับ ATK อยู่ที่ 15 นะครับ 1516 นะครับ ก็ได้ค่าพลังตัวนี้ 400 นะครับ ก็ไอค่าพลังตัวนี้กับค่าตัวนี้นะครับ มันคือเลือดนี่คือเลือดนะครับ อันนี้ก็คือพลังค่า damage ที่มันเพิ่มกับ skill นั่นเองนะครับ ซึ่งค่า stat ของเกมนี้มันจะแบ่งออกเนี่ยประมาณ 4 อย่างนะครับ 4 stat หลักๆนะครับ ก็คือตัวพลังตัวนี้นะฮะ แล้วก็ AGI ตัวนี้ แล้วก็ In นะฮะ Intelligence ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลือดตัวนี้เนาะ ไอแต่ละค่าเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มเนี่ยพลังเพิ่ม damage skill นะ ตัว AGI เนี่ยเพิ่ม damage skill เหมือนกัน แต่ว่า มันจะใช้ในแต่ละอาชีพเนี่ยแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมเล่นตัว Swordman นะครับ Mercenary ตัวนี้นะครับ ก็ตัวพลังเนี่ยจะให้ damage ที่เยอะสุด เพราะว่าตัวนี้เนาะมาดูที่ skill นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรากดข้อมูลไปเนี่ย มันก็จะบอกว่าไอ้ทุกๆ 100 ของตัวพลังเนี่ยนะจะเพิ่มโบนัส 12.6%ทุกๆ 100 AGI ตัวเนี้ยฮะจะเพิ่มโบนัส skill 10%นะครับ แล้วก็ตัว INT เนี่ยก็จะเพิ่ม 10%เหมือนกัน เท่ากับว่า อาชีพผมเนี่ยผมก็ต้องหาตัวพลังตัวนี้นะฮะให้เยอะเข้าไว้นะครับ เพื่อที่ damage skill จะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ นะครับ ให้เรากดข้อมูลดูดูที่ skill ที่เราจะเล่นนะครับ แล้วกดข้อมูลดูนะครับ แล้วทีนี้ตัว damage ของ skill เราก็จะดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะต้องไปหาดันต่างๆ หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ equipment ต่างๆ เนี่ยเพื่อเพิ่มตัว พลังของเรานั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมเป็นพลังนะครับ สีแดงตรงนี้เป็นลูกกำปั้นเนาะ ผมก็ไปดูฮะ equipment ของผมเนี่ยว่าใส่อะไรบ้าง อย่างเช่นตัวกางเกงตัวนี้แล้วกันนะครับ กางเกงตัวนี้ฮะ มุมขวาบนครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดีๆนะฮะมันจะเป็นรูปกำปั้นนั่นเองครับ กำปั้นนะครับ ดู stat ตรงนี้เนาะ พลังอันนี้เป็นสีเขียวนะ พลังบวก4นะครับ แล้วผมเทียบกับอันนี้แล้วกันนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้กางเกงอันนี้ เห็นปะ อันนี้เป็นสีฟ้าก็จริง แต่ทุกอย่างเลือดทุกอย่างมันโอเคก็จริง แต่ว่าตัวพลังเนี่ยมันยังบวกน้อยกว่าตัว สีเขียวตรงนี้อีกนะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ เห็นปะอันนี้คือเทียบกันเห็นชัดๆเลยนะครับ ถ้าระดับเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวพลังเนี่ย มันต่างกันนะฮะของผมนะครับ ถ้าใส่กำปั้นก็จะบวก4ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มีแค่ต่างกันแค่ตัวคุณสมบัติแบบที่สุ่มมานะครับ แล้วก็ตัวโจมตีธาตุเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ให้เราไปดูตัว stat base ว่าอะไรที่มันเพิ่ม skill ให้เราแรงๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ใส่เน้นใส่ของตัวเองนะครับ stat เต็มนะครับ stat ที่มันเป็นพลังให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม damage skill เราแรงๆนั่นเองนะครับ พวกนี้เนาะแม้ว่ามันจะเป็นสีเขียวนะครับ ในระดับเดียวกันผมก็ ใส่นะครับ เพราะว่าพลังมันเยอะกว่านั่นเองครับ แล้ววิธีการหานะครับของพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ก็ให้เพื่อนมาที่ Abyss นะครับ ไอ้พวก Abyss พวกเนี้ยนะครับ มันก็จะมีอาวุธให้เพื่อนๆเนี่ยหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามเลเวลตามข้อกำหนดต่างๆ เข้าไปนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะได้ตัวอาวุธรองนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธหลักเข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งในการเปิดกล่องในแต่ละดันเนี่ยตอนจบดันนะครับ มันจะสุ่มนะครับค่า stat ของตัวนี้ด้วย แล้วก็ค่า stat หลักนะครับว่าจะเป็นพลัง AGI หรือว่าเป็นตัวของ INT นั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ ลงดันไปเรื่อยนะครับ อย่างเช่นผมตอนนี้ผมเลเวล47 ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องลงไอ้พวกเนี้ยเรื่อยๆนะครับ ดันไปเรื่อยๆ จนกว่า ตัวเองเนี่ยจะได้ stat ตัวที่ต้องการนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันนะฮะตัว Nest ตัวนี้นะครับ มีผลเหมือนกันนะครับ ถ้าเราลงนะครับ เราก็ต้องลงไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ จนกว่าเราจะได้ตัว stat ที่บวก damage skill เราเยอะๆนะครับ มันจะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ครับมันมีอีกระบบหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือตัวเปิด Item Off ของตัวพวกประดับนะครับ ประดับนะครับ ให้เรากดนี่ฮะ เสริมแกร่งนะครับ กดที่ประดับแล้วกดเสริมแกร่งนะครับ ด้านนี้ครับ อันนี้คือเสริมแกร่งนะ มันจะตีบวกนะครับ แต่ว่าเรามาดูตรงที่สกัดนั่นเองนะครับ แล้วเราลองไล่ดูนะครับ อย่างนี้นะฮะ เนี่ยไม่ทราบค่าสถานะเนี่ยคือเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับ แล้วมันก็จะสุ่มออกมาว่าจะเป็นอัดตัวอะไรนะครับ เป็น ATK เป็น Crit Damage อะไรเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนผมเลยนะครับ ยิ่งอุปกรณ์ยิ่งแบบสีต่างๆ เยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะได้ตัวค่า stat ตัวช่องตัวนี้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมมากดเปิดนะครับไอตัวช่อง 2 ช่องเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้านะครับ สีพวกนี้มันจะเปิดฟรีนะครับ 2 ช่องเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกระบบหนึ่งนะที่เกี่ยวกับตัวequipment นะครับ ก็คือตัวฝังตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ฝังนะครับ แล้วก็มาที่สกัดตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้สกัดตัวเนี้ย มันจะใช้ได้แค่อาวุธที่เป็นสีทองขึ้นไปนะครับ ก็คือตัวพวกดันเนสต่างๆของบอสนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมมีอาวุธตรงนี้เนาะผมใช้อันนี้ครับ ให้มันตรงสายก่อนนะ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับรูปบวกนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกอาวุธที่มันแบบซ้ำๆ นะครับ แล้วด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแบบสุ่มมานะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนนะครับ แบบนี้นะ อันนี้ผมอยากได้ Final Damage แล้วก็ตัวค่าพลังนะครับ ถ้าใส่ Dragon Set เนาะ โอเค ผมกดไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ มันซ้ำนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วอันนี้ครับ มันจะบอกว่าสกัดนะครับ กดสกัดเพื่อรับนะครับ เราก็มา random ดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ มีพลัง มี AGI มีตัว INT นะครับ อันนี้ผมก็กดไปนะทีหนึ่ง ปึ้ง เป็นพลังบวก4ครับ อันนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ถ้าใครแบบเลเวล35 แล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาลงแล้วกันนะครับ นี่แบบนี้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เห็นปะเนี่ยแล้วก็ดูว่ามันได้อะไรบ้างนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับตัว Equipment ของ พวกธาตุพวก stat ต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยละกันนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วฮะ แล้วก็เป็นไกด์สำหรับเพื่อนๆได้นะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด sub กด Like กันด้วยละกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ วันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ